ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์
ช่วงข่าวลูกทุ่ง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฮบาลานซ์รักตัวเองมากๆนะ ข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่ง มีดราม่าค่ะเมื่อลำยองหนองหินห่าวเจอนักเลงคีย์บอร์ดคอมเมนต์แรงบอกพลาสติกทั้งตัวและหน้าเปลี่ยนตลอดงานนี้ไปฟังเจ้าตัวเขาพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
ก็เป็นคนเปิดเผยอยู่แล้ว อันไหนทำก็บอกว่าทำ เวลาไปทำจมูกก็อัพเฟซให้ดูลง YouTube ด้วย ไปทำหน้าอกก็บอกว่าไปทำมานะคะ ก็คือจะเป็นคนที่อัปเดตเกี่ยวกับตัวเองตลอดเวลา บางคนก็จะบอกว่าไปทำหน้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ทำหน้ามาใหม่คือหน้าเหมือนเดิม มันก็หลายปีมาแล้ว ก็บอกว่าที่ผ่านๆมาที่ทุกคนเห็นการเปลี่ยนแปลงของลำยองน่ะ ลำยองไม่ได้ทำหน้ามาใหม่ แต่ว่าหน้าที่เปลี่ยนไปเนี่ยเพราะอ้วน น้ำหนักขึ้น 5 โล แต่ก่อนหนัก 45 46 งี้ใช่ไหม ตอนนี้หนัก 53 ค่ะ อ้วนมาก เป็นอะไรที่รอมานานที่อยากอ้วน แต่ก่อนเป็นคนที่แก้มตอบ ก็อยากมีแก้ม แขนลีบมาก ก็อยากมีแขน มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ อ้วนขึ้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนลำยองไปอัพหน้ามา แต่ที่จริงก็คือหน้าเดิมๆนะคะ แต่ถ้าจะบอกว่าเคยอัพมาไหม เคยฉีดมาตั้งแต่ตอน 15 ปีที่แล้ว คือทุกคนอาจจะยังไม่เห็นลำยองหรอก อาจจะเห็นลำยองในช่วง 6-7 ปีนี้ค่ะ ไม่ได้อัพค่ะ เหมือนเดิมๆนะคะ เหมือนเดิมที่ 15 ปีที่แล้วนะคะ
เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะคะตอนนี้ยังไม่ได้อัพหน้าใหม่แต่ที่หน้าเปลี่ยนก็แค่อ้วนขึ้นเฉยๆค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวของสาวสวยสายอินดี้คนนี้กันบ้างสาวกวางจิรพันธ์ค่ะอินดี้สาวเสียงดีสุดฮอตเจ้าของเพลงบอกเป็นอย่างเขาเข้าใจมักอ้ายไลเดอร์นอกจากจะร้องเพลงเพราะแล้วเล่นกีตาร์ก็เก่งแถมล่าสุดแอบไปลงแข่งรถซิ่งอีกด้วยงานนี้จะเป็นรถอะไรแบบไหนไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
อ๋อพูดเรื่องแข่งรถเหรอคะ ปีที่แล้วมีโอกาสได้ลงสนามแข่งนะคะเป็นรถตู้นะคะรุ่น lady นะคะ402 เมตร ก็ได้ถ้วยมา2ใบ ค่ะจริงๆเป็นคนชอบความเร็วอยู่แล้วค่ะชอบความเร็วชอบขับรถอะไรอย่างเงี้ยชอบซิ่งรถชอบขับรถแต่เรายังไม่มีโอกาสได้แบบไปทำในตรงนั้นพอดีเดอะแก๊ง ทำรถลงสนามอยู่แล้ว แล้ววันนั้นเราก็ไปดูเขาเปิดแข่งประเภท lady เราก็เลยมีโอกาสได้ลง ค่ะครั้งแรกในชีวิตเลยพี่ตื่นเต้นมาก <laughs> เหงื่อมือเหงื่อเท้าออกหมดเลย ก็ผ่านไปได้ดีค่ะได้มา2ถ้วย ถ้ามีโอกาสค่ะ ตอนนี้โฟกัสที่คอนเสิร์ตแล้วก็งานสื่อค่ะ ฝากนะคะ ฝาก แฟนๆนะคะสำหรับใครที่ชอบความเร็วบนท้องถนนนี่คือเรามัดระวังกันหน่อยนะคะสำหรับใครที่ชอบจริงๆนะคะ แนะนำให้ไปลงสนามนะคะ แล้วก็ safety นักแข่งแล้วก็รถด้วยนะคะ ความปลอดภัยเรามาเป็นที่หนึ่งนะคะ
ฟังให้ดีนะคะ ใครที่เป็นขาซิ่งสาวกวางเขาแนะนำว่าควรไปซิ่งกันให้ถูกที่ถูกทาง และคำนึงถึงความปลอดภัยกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง YouTube ข่าวลูกทุ่ง และรายการลูกทุ่งสแควร์
มักอ้ายหลายเด้อค่ะ วู้ ร้องได้ร้องช่วยกันเด้อ สวัสดีด้านบนด้วยค่ะ เฮ็ดตาสมตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้ใส่ตาสั่งแทนนอ ถ้าอายบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องคิดนำนอเอาหน้าลอลออ้างให้คิดต้องมีใจให้กันแล้วโอ้ยน้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวาอายขยิบตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น สาวคนใดยังกายเข้าไปอ้อยอายก็เห็น ไม่อยากปล่อยใจเต้นจนไว้ตายมาน้องมักอายหลายพอเบอร์แรกเลยอยากถามอายว่าอายมีเมียไปจีบ่มีน้องสิจีบเอาฉันแค่เอาเบาเบาบอกมือบายบายคุยกันเด้อ ชัดหลายเด้อมักอายหลายเด้อ ถูกใจน้องหลายก็เลยเดินไปชนแก้วจะเบียร์เมาเมาจะกล้าไปเมาแซวใจของน้องมันของอายแล้วอยากเป็นคู่ครั้งก็ไปน้ำมันกล้าแค่ โอ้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  โอ้ยน้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวาอายขยิบตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น สาวคนใดยังกายเข้าไปอ้อยอายก็เห็นนะไม่อยากปล่อยใจเต้นจนไว้ตายว่ามาค่ะน้องบอกอายหลายพอเบอร์แรกลายอยากถามอายว่าอายมีเมียไปจีบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาเบาบอกมือบายบายคุยกันเด้อ แชทไลน์เด้อมักอายหลายเด้อ ว่าไงคะน้องมักอายหลายคอเบอร์แรกลายอยากจะบายว่าอายมีเมียไปจีบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆบอกมือบายบายคุยกันเด้อ ชัดเลยเด้อมักอายหลายเด้อ น้องมักอายหลายคอเบอร์แรกลายอยากจะบายว่าอายมีเมียไปจีบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆบอกมือบายบายคุยกันเด้อ ชัดเลยเด้อมักอายหลายเด้อ ขอบคุณค่ะโอ้ ย จิตใจน้องหลายก็เลยเดินไปชนแก้วจะเปียเมาเมาให้ใจกล้าไปเมาแซวใจของน้องของอายแล้วอยากเป็นคู่ครั้งก็ไปน้ำมกลาแคล้วโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย มักอายหลายเด้อ ขอบคุณค่ะ มักอายหลายเด้อค่ะ
ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์